In the stillness somewhere above
นะครับ
the city lights, you're falling in love.
ก็จะขึ้นครับ
Still aware, you know it is true.
ลอง
สวัสดีครับผมณ TNB ครับ วันนี้ผมมาดู รีวิวการจูน remap นะครับ ตามมาดิ โอ้ย นี่รถ ไฟล์เดิมนะครับ ยังไม่ได้จูน ผมจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ นี่รถเดิมนะครับผม ยังไม่ทำการจูน เดี๋ยวผมจะแก้ไฟล์จูนใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดู ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเสียบสายก่อนนะครับ เสียบสายจูน ผมได้ทำการเขียนไฟล์ไปแล้วนะครับ ที่ผมเขียนมา เดี๋ยวผมจะจูนลงไปในรถคันนี้นะครับ ใช้โปรแกรม Honda ECU นะครับ อันดับแรกเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟมานะครับ แต่ผมต้องการเขียนไปแล้ว แล้วก็ อัดไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับมันกำลังทำการ อัดไฟล์เข้าไปอยู่นะครับ รอมันเต็ม กำลังอัดไฟล์นะครับ จนเต็ม 48 KB นี่เป็น Honda Wave ปลาวาฬ 125i นะครับ ตัวเก่าครับปี 2012 มันกล่องมันจะเป็น 48K นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ พวก LED อะไรเงี้ยมันจะเป็น 64K นะครับ แต่เราก็ทำการรีแมปได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอจนมันอัดเต็มนี่นะครับ แล้วเรามาทดสอบเสียงใหม่ อีกรอบหนึ่ง จะทำการวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่า นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้ก็ ทำการปิดกุญแจครับ แล้วถอดสายออกครับกันไฟย้อน เข้ามาในโน้ตบุ๊กของเรานะครับ แล้วเราก็สตาร์ท นี่เราจูนใหม่แล้วนะครับ ฟังเสียงนะครับ เหมือนมันจะเดินหอบนะครับ เปิดรอบครับปลด limit ทุกอย่างครับ เบิ้ลดังไม่ได้นะครับ ข้างบ้านจะด่าเดี๋ยวผมไปวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับ